สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aumzaa channel วันนี้รายการพาเลาะ EP 2เราจะพาเลาะที่ไหน วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วย อยากรู้ไหมว่าใคร ตั้งแด
สวัสดีค่ะ เมจ๋าพาชิวเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอะไรกันต้องตามมานะ ขอบอกว่าเลิศมากอ่ะ
เป็นร้านที่เปิดใหม่ใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมแถวลาดพร้าววังหินเนาะ
ใช่ที่พลาซ่าลากูนนะคะ ก็ใกล้ๆ แล้วก็เดินทางสะดวกมีที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางไปกันเลยว่า ตอนนี้เราอยู่ที่
พลาซ่าลากูนนะคะ
ลาโกน
ก็อยู่ในโซนของพลาซ่าเลยนะคะแล้วก็
ตอนนี้เรากำลังหาร้านอาหารที่เราจะมากัน
ใช่ แต่เหมือนว่าเราจะเจอแล้วนะคะ ร้านอยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นร้านอะไร ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านรสเนื้อแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะ แต่ว่าแบบ วัตถุดิบเขาพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ก็มีเนื้อแบบหลากหลายเกรดมากเลยนะ แล้วก็ที่แบบมันเด็ดที่ต้องมาวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อย่างบนหินค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ย มาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบมันน่าทานขนาดไหนก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะลิปอาย
ค่ะ
ที่รักของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะ นี่เลยมาแบบร้อนๆเลยอะหินน่ะ ก็อุปกรณ์ของเขานะคะ เดี๋ยวขอวางไม้แป๊บนึง
ก็บอกให้ดิบเชื่อไหม
เอาเหรอ นี่ก็จะมีที่หนีบนะคะ มีมีด แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งขอดูก่อนนะ อ๋อ มีส้อมนะคะ มาอยู่ในถุงแบบสะอาดปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย ลุยกัน วางแล้วนะ อุ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อชิ้นใหญ่มากบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน สายเนื้อนี่ห้ามพลาดจริง อันนี้เราต้องใส่ไปด้วยไหมคะ ข้างล่าง อ๋อ เดี๋ยวเราก็พลิกเอา ของเล่นเยอะมาก อันนี้ด้วยป่ะคะ ต่อที่เนื้อชิ้นนี้นะคะ ไทยวากิวนะคะ แบบ ใหญ่มากอ่ะ259 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาแบบ เข้าถึงได้แน่นอน เอาเนี่ยถ่ายรูปสวยๆ เรามาพร้อมกับศิลปะวันนี้ คือแบบมันดีมากจริงมันหอมจริงๆถ้าเกิดแบบอยากจะให้กลิ่นมันส่งไปถึงทุกคนมากอะแบบ ดูดิแล้วดูดิดูความแบบเดือดปุดๆของมันอะ
อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงอันเนี้ย
ริบอายของเรานะคะ สุกแล้ว อร่อยจริง หอมแล้วก็หวานมาก จริงๆ นุ่ม ไม่เหนียวเลยบอกเลย เนื้อเขาดี สายเนื้อต้องห้ามพลาดจริงๆค่ะรสเนื้อนะคะ ต้องมา เดี๋ยวขอไปกิน ไทยวากิวเพิ่มด้วย เราอะโรยเกลือ แล้วก็โรยพริกไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเรากินแบบนี้เลยไม่จิ้มด้วย
ที่ร้านก็จะใช้เนื้อไทยวากิวค่ะนะ เราก็จะมีพวก striploin นะคะ ถ้าเกิดสายเนื้อเนี่ยก็อยากจะได้เนื้อที่ชิ้นหนาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทานแบบ rare ๆเนื้ออย่างนี้
เป็นไงคะ เมนูนี้
อร่อย
เนาะ
เอาตั้งนานเนี่ยทำไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ แต่เพิ่งชิมเมื่อกี้มันยังไม่ร้อนนะตอนแรกๆมันร้อน มาวางประมาณ5 นาทีแล้วก็รสชาติจะเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
แหมทำมากลัวร้อน แล้วพี่อ้ำก็ได้กินหมูแล้วนะคะทุกคนดีใจกับพี่อ้ำด้วย
อร่อยอ่ะ
เป็นไง
เนื้อหมูนิ่มมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมทั้งหมูและเนื้อคือดีเนาะ
เนี่ย จิ้มกับซอสมะเขือเทศคือโอเคอร่อยอ่ะเออชอบชอบ ปล่อยมือมันกินยังร้อนอยู่เลย
รสเนื้อที่ไม่ได้มีดีแค่เนื้อนะคะ
แต่หมูห้ามพลาดเหมือนกัน
เป็นช่วงของสันคอนะคะ แต่ว่า
คือร้านรสเนื้อก็จริง แต่ก็มีหมูนะ เอออร่อยอะใส่เนี่ยแต่เกลือแล้วมันเค็มๆ
ใช่ไหม
ออกเป็นเค็มนิดๆรสชาติ
กินเพลินเลยนะหมูอะ เมื่อกี้กินเนื้อแบบเบาๆนะคะ แต่กินหมูกินไม่หยุดเลย
อันนี้คือร้อนอยู่
ก็ตอนนี้นะคะเราก็กินอาหารกันแบบอิ่มมากแล้วก็อร่อยมากเลยแล้วที่สำคัญนะคะ
ใช่
ราคาแบบสบายกระเป๋าเรามากเลย คือจะบอกว่ารสเนื้อเขาแบบเนื้อดีมากจริงเนอะ
จริง
เราไม่ได้อวยนะอันนี้เพราะว่า เรากินแล้วแล้วมันดีจริงนะคะ แล้วก็
นี่ขนาดไม่ค่อยกินเนื้อนะพอลองชิมดู
ใช่ นี่เขาเป็นคนไม่กินเนื้ออะวันนี้เขายังกินเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกเองว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เนื้ออร่อยนิ่มด้วย
แล้วก็ที่นี่นะเขามีเนื้อวากิวด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดแบบใครชอบนะคะ ก็มาลองได้ราคาไม่แพง มาง่ายด้วย เนี่ยอยู่ที่พลาซ่าลากูนใช่ไหมที่จอดรถก็เยอะด้วยค่ะ
เข้ามาง่าย
ใช
อยู่ตรง่ พลาซ่าลากูนและพาวังหินนี่เองใกล้ๆนี่เอง
ก็ วันนี้เนี่ยเรา อิ่มแล้วเนอะก็ง่วงแล้วแหละอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวขอ
ก่อนจบคลิปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้ด้วยนะคะ
ให้ช่อง Aumzaa Channel
เย้
ในรายการพาเลาะ EP 2
พาเลาะกับร้านรสเนื้ออร่อยๆนะคะ
EP 3ของเราวันนี้เราจะพาไปที่ไหนรอติดตามได้เลยนะครับ ไปกันเลย หายตัวปิ้ง